อ่ะข้อ 23 นะครับ มาดูข้อ 23 นะครับจากรูปข้อใดไม่ถูกต้องนะครับข้อ 23 ข้อนี้เขาให้รูปมาแล้วนะครับเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแน่นอนนะครับสามเหลี่ยมมุมฉาก ตรงนี้นะครับเป็นมุมฉากไปด้วย นะครับ ที่เป็นมุมฉากไปด้วยเพราะอะไรครับมันเป็นอยู่ในระนาบเส้นตรงเดียวกันใช่ไหมในระนาบเส้นตรงเดียวกันถ้าฝั่งนี้เป็นมุมฉากแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นมุมฉากด้วยอันนี้ใช้สีอื่นเขียนไปนะครับเพราะว่าอันนี้คือเติมนอกเหนือจากโจทย์อันนี้คือเราต้อง รู้เองนะครับ ใส่สีอื่นไปนะครับเพราะว่าเติมนอกเหนือจากโจทย์โจทย์มีแค่สีดำนะครับ จากรูปข้อใดไม่ถูกต้องนะครับโจทย์ข้อนี้ถามว่าไม่ถูกต้อง ดูรูปแรกเขาให้หา A B A C B C A B แสดงว่ารูปบนครับ ครูก็พิจารณากอไก่ที่รูปบนก่อนรูปบนตามหลักแล้วนะครับตามพีทาโกรัสว่าไงครับ A B ยกกำลังสอง ตัวนี้นะครับยกกำลังสองเท่ากับ
AC ยกกำลังสอง
A C ยกกำลังสอง
บวก
บวก B C
BC ยกกำลังสอง
ยกกำลังสอง โจทย์ข้อนี้มันเอาอะไรไว้ฝั่งเดียว A B ตรงนี้ตรงไหมครับ
ตรง
ตรงโอ้โหตรงตัวเลย ต้องนะครับไม่มีอะไร มาดู ข้อขอไข่บ้าง อันนี้คือดูจากรูปตอบได้เลยเพราะมันไม่ย้ายให้เรางงเล่นนะครับขอไข่ A D A C D C แสดงว่ารูปล่างครับเอาพีทาโกรัสพื้นฐานก่อน A D กำลังสองเท่ากับ A C กำลังสองบวก
CD กำลังสอง
C D กำลังสองครับ อันนี้เขาทิ้งอะไรไว้ฝั่งเดียว A D ตรงไหมตรงเลยเหมือนกันเลยเป๊ะๆเรียบร้อยมาดูคอควายต่อครับ
ตรง ตรงเลย
ข้อคอควายนะครับ คอควายดูรูปไหนครับ รูปบนป่ะ เอ้ยมีดีด้วย รูปที่สอง ดูว่ารูปไหนเขาบอกว่า BC กำลังสองดู BC BC กำลังสองก็คือด้านนี้นะอันนี้ด้านหนึ่งแล้ว เอาเป็น x ก่อนแล้วกันอันนี้ไม่ต้องตามครูนะครับคือโน้ตไว้เฉยมากไว้ เขาบอกว่า BC กำลังสองเท่ากับ AD กำลังสอง AB กำลังสอง ลบ AD กำลังสอง Z โอ้โห
อ่า
ตายแน่เลยคราวนี้นะครับมันไม่ได้อยู่ในรูปเดียวกันมันกระจายแล้วไม่ใช่อยู่ในรูปของสามเหลี่ยมมุมฉากซะด้วยนะครับมันเป็นสามเหลี่ยมใดๆนะครับรูปใหญ่เนี่ย ทำไงครับ
ทำไมอ่ะ ดูงองูก่อน
ลองเช็คที่งองู งองูครับ B A B กำลังสอง A B กำลังสอง B C โอเครูปนี้น่าจะพอได้ ข้ององูนะครับจะเห็นว่ามันใช้2รูปมาเท่ากัน
ใช่เท่ากัน
ถ้ามันจะเท่ากันแสดงว่ามันต้องตัวนี้เป็นตัวเชื่อม
ใช่ตัวนั้นเป็นตัวเชื่อมเท่ากันเท่ากันเท่ากัน
ใช่ ถ้าใครมองออกนะครับ ฉะนั้นดูที่รูปสามเหลี่ยมข้างบนก่อนมันจะเป็น AB กำลังสองเท่ากับ
ลบ
AC กำลังสองบวก BC กำลังสองอันนี้คือพีทาโกรัสรูปบนธรรมดานะครับเหมือนข้อบนนี้เลยอีกอันหนึ่งก็เป็นอะไรรูปล่างตามนี้เลยนะครับ AD กำลังสองเท่ากับตามนี้เลยก็ได้
AC กำลังสองบวก CD
AC กำลังสองบวก CD กำลังสอง มันจับตัวไหนเท่ากันครับ AC AC เห็นปะ
ใช่เท่ากัน
ฉะนั้นครูย้าย AC มาฝั่งเดียวกัน ตัวเชื่อมนะครับตัวเชื่อมจะเห็นว่ามี AC กำลังสอง AC กำลังสองเป็นตัวเชื่อมนะครับเขาก็เลยจับตัวนี้ครับย้ายมาเป็น AB กำลังสองลบ BC กำลังสองเท่ากับ AC กำลังสองอันนี้เป็นสมการ1 2อันนี้มาจาก1นะครับ จากสมการที่1ครูย้าย BC มาฝั่งนี้มาลบนะครับ จาก2เหมือนกันคิดแนวเดียวกันนะครับตรงนี้ก็จะAD กำลังสองลบ CD กำลังสองเท่ากับ AC กำลังสอง คือที่ย้ายมานะครับเพื่อที่จะให้ตัวนี้นะครับมันเป็นตัวเชื่อม ให้อยู่ฝั่งเดียวกันแล้วก็แสดงว่าในเมื่อ2ตัวนี้ลบกันเท่ากับ AC 2ตัวนี้ลบกันก็เท่ากับ AC ฉะนั้น AB กำลังสองลบ BC กำลังสองต้องเท่ากับอะไรครับ AD ใช่กำลังสองลบ CD กำลังสอง ตรงปะ ตรงครับถูกต้อง อันนี้คือมันจับสองรูปมาแสดงว่าข้อคอควายเป็นไปได้ไหมครับ มันให้หาทางด้านนี้เลยใช่ป่ะ
มันอยู่คนละฟากอ่ะ
มันหาคนละทิศคนละทางเลยครับนักเรียนตรงนี้มันคืออะไร BC กำลังสอง BC ก็คือด้านนี้อ่ะ x A AB กำลังสอง AB กำลังสอง y แล้วก็ CD กำลังสอง z คือมันให้ด้านนี้มา ให้ด้านนี้มาแล้วก็ให้ด้านนี้มาแค่ครึ่งเดียวด้วยนะไม่ถึงหมดด้วยนะ มันยังไงก็เป็นไปไม่ได้ครับมันมองไม่ออกเลยนะครับ ใช้พีทาโกรัสยังไงก็งงนะครับอันนี้นักเรียนอาจจะลองเช็คจาก ที่เราคิดตอนแรกบอกว่าเอ้ยถ้าไม่เคลียร์ลองทำข้ออื่นดูก่อน ถ้าข้ออื่นมันเห็นว่ามันผิดจังๆอีกข้อหนึ่งแสดงว่าข้อนี้ก็อาจจะถูกถูกไหมแต่ถ้าอีกข้อหนึ่งมันถูกแน่นอนชัวร์ๆข้อนี้ก็แต่ผิดนะครับถ้าไม่เคลียร์อันนี้คือสำหรับกรณี choice นะครับ
หิวข้าว โอ้ ท้อง
โอ้ยข้อนี้ง่ายไม่ต้องใช้พื้นที่แป๊บเดียว
ไอ้บ้าเอ้ย
มันตรงตัวเลยครับ นักเรียนดู ข้อ24ครับจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับเมื่อ C เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากเหมือนเดิมเลยเราก็วาดรูปไปก่อนโจทย์มันให้มาไม่มีรูปเราก็วาดรูปตามเขานะครับพีทาโกรัสนี่สามเหลี่ยมมุมฉากแน่นอน C เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากครับแล้วก็ AB เหมือนเดิมเลย AB เป็นด้านประกอบมุมฉาก จงหาความยาวด้าน A มันเหมือนข้ออะไรอ่ะ 22ใช่เหมือนกันเลย แบบเดียวกันเลยอ่ะตรงนี้ครับนักเรียนก็ลองดูย้ายหา a ครับผมอยากได้ a อ่ะเดี๋ยวลองดู c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองหา a มันจะได้ a กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่อ่ะ a กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองลบ b กำลังสองโอเคนะครับข้อนี้ก็ตอบนะครับ a กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองลบ b กำลังสองคอควาย